กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมเลยนะ กับช่องชาล็อต สล็อตนะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ให้ช่องเยอะๆนะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมอีกเหมือนเดิม เริ่มต้นที่เบ็ดสิบสองนะทุกคน มาดูกันนะว่าวันนี้จะปังหรือว่าจะพังก็ไม่รู้นะ วันนี้จะเริ่มต้นที่เบ็ดน้อยๆนะ ไปต่อไปต่อทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน มีลุ้นมีลุ้น ยังไงยังไง มาไหม ขอเถอะ สักหนึ่งรอบ อือหือ ขอ มาไหมทุกคน ลุ้น เฮ้ยเฮ้ยยังมีหวังอยู่ทุกคน ยังมีหวังอยู่ เฮ้ย อะไรคูณ เออ ทุกคน ได้อยู่นะ คือดีทุกคน เริ่มต้นเกมมาได้แบบ เรียกดวงเรียกดวงนะ แต่ก็มาลุ้นกันอีกรอบนะทุกคนว่าแบบ มันจะแตกไหมนะ แต่คูณนี่ก็คือไปไปไปไกลละสิบแล้วนะทุกคน แต่วันนี้เราเริ่มต้นที่เบสน้อยไง เวลาแบบมันแตกอะไรเงี้ย ก็จะแบบได้นิดๆหน่อยๆ อยู่ที่ว่ามันจะคูณโหดอะไรขนาดไหนทุกคน ไปต่อนะ ยังไม่ว้าวอ่ะ ยังไม่ปังเท่าไหร่ทุกคน อืม เออ อย่างนี้ก็ค่อยชื่นใจมาบ้างนะ ไปต่อจ้า เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ ถ้าเริ่มต้นที่เบ็ดสิบกว่าบาทแล้วก็ เราแตกแบบเกินหนึ่งร้อยก็คือยังไงก็ กำไรทุกคน ชิวๆสบายๆเลย สุดท้ายท้ายสุดนะ อ่ะ ปิดจบรอบนี้ก็เออ ได้อยู่ ไม่ได้น่าเกลียดอะไร เออ นี่แหละ ก็ถือว่าเออ ได้เยอะอยู่นะทุกคน ไปต่อมาดูนะว่าวันนี้เราจะแตกทั้งหมดเท่าไหร่ กี่รอบอะไรอย่างเงี้ย จะจัดหนักจัดเต็มขนาดไหน แต่เขาคูณโหดมากทุกคนมาอีกละ คูณมาอีกละ เอ้ยทุกคนมา มารอบสองแล้วว่ะ เอ้ยดีว่ะ สุดๆไปเลย อ่ะ มา รอบนี้จะเป็นยังไงทุกคน แต่เขาคูณหนักอยู่นะ เออ แจกคูณแบบรัวๆเหมือนกันนะทุกคน ไม่ผิดหวังนะ เออ รอบนี้น่าจะแบบขอหนักๆอ่ะ เออ แต่ดูนะว่าจะคูณเพิ่มหรือเปล่า แต่ยอดนี้ก็คือแบบเออ มามาละ หืม ทุกคน น้อยๆแต่ชัวร์นะ ปังจ้ะ ไปต่อทุกคน เออ วันนี้ก็คือประสบความสำเร็จแล้วทุกคน แค่นี้ก็คือเออเกินแบบ เกินที่เราคาดหวังไปค่อนข้างครึ่งหนึ่งละอะ เออ สุดท้ายท้ายสุดทุกคน แต่รอบนี้คูณน้อยนะ แต่ยอดนี้คือปังจ้ะ อืม ได้เพิ่ม ได้เพิ่มทุกคน คูณสิบจ้ะ สุดท้ายท้ายสุด เออ โอ้ ยอดเกือบพันแล้วทุกคน ถือว่ากำไรนะ ปังจ้า เฮ้ย ทุกคน โอ้ พันแล้วทุกคน โอ้ ไม่หยุดเลย เฮ้ย ทุกคน รอบนี้คือดีอะ ดีเลย เขาคูณให้เราเยอะอยู่นะทุกคน ไม่ ไม่แบบ ไม่ได้น้อย ไม่ได้มากเกินไป แต่ก็ถือว่าเออ อยู่ในเกณฑ์ที่เราแบบรับได้อะ เพราะว่าเราอะเริ่มต้นที่เบสน้อยมาก น้อยจริง ดูดิ แตกจริง อะไรจริงทุกคน ดีมาก อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันนะ ว่าแบบเออ มันเป็นอะไรเกมอะไรของใครของเว็บไหนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือลุ้นก่อนนะ ว่าแบบจะมีว้าวกว่านี้ไหม แต่แค่นี้ก็ถือว่าสุดแล้วทุกคน เออ มาละ มาละ เริ่มละ เริ่มละ โอ้ มาแล้วทุกคน ถ้าอีกสัก สักตัวหนึ่งนี่ได้เลย ถือว่าเขาแตกให้เราต่อเนื่องอยู่นะ อืม มาไหมทุกคน คิดว่ามาไหม เฮ้ย ยังมีลุ้นอยู่ มีลุ้น มีลุ้น โอ้ ทุกคน อะไรก่อน ขอสักรอบ โอ้ ทุกคน ฮ่า ชื่นใจ ชื่นใจ ดีเลยทุกคนรัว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  สุดยอดแทบจะกลั้นหายใจนะ มันก็ไม่ได้แบบ ว้าวอะไรมากแต่มันถือว่ามันก็แตกให้เราเยอะทุกคน เนี่ยแล้วเราก็จะได้แบบเออ นี่ไง อีกสักรอบทุกคน จุกๆไปเลยจ้า คือวันนี้ไม่ผิดหวังเลยนะทุกคนคือดีแบบดีมากอะเริ่มต้นเกมมาก็ปังไม่ไหวจ้า นั่นแหละนั่นแหละ ไปต่อสิ เออ คนมาว่ะ ดีอะดีมาก มาคูณเพิ่ม จัดไป โอ้มาอีกแล้วทุกคน รอบนี้ก็คือคูณหนักด้วยแตก เยอะด้วยนะ เฮ้ยทุกคน ปังค่ะ ไปต่ออย่าหยุดแค่นี้เออให้มันได้อย่างนี้สิ สุดยอดทุกคน ไม่กินแห้วนะจ๊ะ ยังไม่จบนะทุกคนยังเหลือแบบ free spin อีกห้ารอบนะจ๊ะ เราจะไปต่อรอบนี้จุกจุกเลย เออนั่นแหละ จะมีคูณเพิ่มให้เราหรือเปล่า ขอเพิ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุดท้ายท้ายสุดทุกคน รัวรัวไปเลยจ้ะ เฮ้ยดี ดีเลย วันนี้แตกนะทุกคนแตกแบบแตกจริงจังอะเออ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรใดๆนะทุกคน ก็เล่นไปพร้อมกันเลย นะ จะมาอีกไหม หุยวันนี้ทูดีมากเลยทุกคน แตกจริงจังอันนี้คือดีใจปลื้มสุดๆเขาแตกให้เราจริงทุกคน ไป ยังไง มาอีกไหม เออ หุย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  มาว่ะ มาว่ะ ลุ้นอีกแล้ว หายใจไม่ทั่วท้องเลย เฮ้ย ยังไง ก็ถือว่าเออ ดี มาไหม มาไหม มาไหมทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีลุ้น มีลุ้นทุกคน เออ เอ้ย ลุ้นอีกละ มาทุกคน มาเลยแหละ เออ จุกจุกไปเลยจ้า รอบนี้จะเป็นยังไงทุกคน ปังขนาดไหนเรามาลุ้นกันนะ วันนี้แตกเยอะมาก แตกหมายถึงว่าการแตกของเขาก็คือบ่อยมาก แล้วเราก็ได้ free spin หลายรอบเลยนะทุกคน อันนี้ก็ถือว่าแบบกำไรโคตรกำไรอะ ลงแบบ bet น้อยมาก อ่ะ คูณเพิ่มอีกแล้วเราก็จะได้แบบ free spin เพิ่มด้วยนะ หนึ่ง เออ โอ้ ทุกคน รอบนี้ก็คือหนัก หนักเลย อะไรก่อน ไม่ทันได้ตั้งตัวทุกคน กั้นหายใจ ทุกคน ยังไม่จบนะ เรายังมีหมุน free spin อีกห้ารอบทุกคน แต่แบบ ก้อนโต อันนี้คือว้าวจริง ว้าวสุดๆ เออ ดูกับตา ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ยทุกคน ดี ดีเลย แค่นี้ก็คือแบบ ไม่ต้องการสิ่งใดๆนะทุกคน ปังมาก อ่ะ คูณเพิ่มจ้ะ เออ ที่เราเล่นกันอยู่นี่นะ แตกโผพะโผพะเนี่ยนะ ก็คือเกมสล็อต พี จี นะทุกคน ของค่ายเว็บ one ufabet จ้ะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวจะมาฝากชื่อช่องกันอีกสักรอบนะ มา ปิดจบอันนี้ก่อน คือแบบสุดอะ สุดจริงๆทุกคนนะ ฝากกันอีกสักรอบนะจ๊ะ เกมที่เล่นนั่นก็คือสล็อต พี จี นะทุกคน ของค่ายเว็บ one ufabet จ้า แล้วก็ฝากชื่อช่องกันเลยละกัน อีกสักรอบ เดี๋ยวเผื่อลืมนะ ชื่อช่องก็คือ ชาล็อต สล็อตนะทุกคน ก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ให้ช่องเยอะๆเลยนะ แล้วก็ของเขาเนี่ย ของค่ายนี้เขาแบบหนักอะจัดหนักจัดเต็มนะทุกคน วันนี้ก็ถือว่าแตกเยอะเยอะมากเลยนะ ก็ไว้มาเจอกันรอบหน้านะว่าจะมาเจอกันในเกมอะไรนะทุกคน วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย